มิ้นอยู่ที่ร้านวังหิ่งห้อยนี่เองค่ะ ที่นี่เขาเป็นร้าน fine dining นะคะ มีความเอ๊ะนี่เป็นร้านอาหารจริงหรือเปล่า เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยโหมีการเล่นทั้งแสงด้วยตกแต่งมีทั้งความมืดด้วย เพื่อสื่อให้เห็นถึงระบบนิเวศที่เหมาะกับการอยู่ของน้องหิ่งห้อยเนี่ยเพราะนี่คือร้านวังหิ่งห้อยนะคะ เดินมาถึงแล้วนะคะ มิ้นจองห้องเป็นห้อง private ไว้ค่ะทุกคนที่นี่เนี่ยวังหิ่งห้อยเนี่ยก็มีห้อง private ด้วยเผื่อใครที่แบบว่าต้องการที่จะมาปาร์ตี้หรือว่ามาสังสรรค์นะคะ นี่จัดโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ธีมของทางร้านเป็นธีม sunset นะคะ มีความแบบอยู่ในป่า เขาเนี่ยจะเปลี่ยนธีมกันทุก 3 เดือนเลยค่ะ ทุก quarter ก็จะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ เข้ากับบรรยากาศไหมคะทุกคน ไม่น่าจะค่อยเห็นมิ้นแต่งตัวแบบนี้เท่าไหร่ เพราะวันนี้เรามาทาน fine dining ทั้งทีก็แต่งตัวสวยงามซะหน่อยนะคะ snap ไปค่ะ snap ไปค่ะทุกคน การมาทาน fine dining ไม่ได้มาทานแค่อาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราเนี่ยมาเพื่อเสพศิลป์ที่เขาได้ทำบรรยากาศทุกอย่างให้เราไว้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตกแต่งร้านตั้งแต่เราเดินเข้ามาจนถึงเข้ามาข้างในนะคะ หรือว่าทั้งเพลงทั้งงานศิลปะ ทุกอย่างเนี่ยเขาได้จัดเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นการมาเสพมากกว่าอาหารนี่เองมาเสพศิลป์มาทุกอย่าง ทุกคนไฮไลท์ของที่นี่นอกจากที่จะเป็นเรื่องราวของอาหาร การตกแต่งร้านแล้วเนี่ยแน่นอนว่าชื่อวังหิ่งห้อยต้องเห็นหิ่งห้อยนี่เองค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปิดในช่วงประมาณทุ่มครึ่งให้ดูกันด้วย จริง ๆ ด้านหลังนี้เนี่ยคือหิ่งห้อย คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบนิเวศที่เขาสร้างขึ้นมาที่มีน้องหิ่งห้อยอยู่ด้านในเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
Food Diary กินกับแอร์มิ้นโนค่ะ